จุด peak เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เว้ยคุณผู้ชมพอเวลาคุณผู้ชมวางทรายขึ้นไปปุ๊บใช่ไหมฮะคุณผู้ชมนะฮะสามารถปลูกต้นกระบองเพชรนะฮะหรือว่า sugar แบบ upside down ได้ด้วยโอ้โห เอาละครับน้องๆอยู่กับพี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับน้องๆพี่จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ภายในเกม Minecraft ให้น้องๆได้ดูกันน้องๆทราบใช่ไหมฮะว่าภายในเกม Minecraft เนี่ยเวลาเราจะทำการวางบล็อกอะไรทีนะฮะเราต้องวางเป็นแนวตั้งนะฮะหรือว่าวางเป็นแนวนอนนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับสเกลของมันก็จะเป็น 4x4 กันนั่นเองนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับน้องๆพี่จะทำให้การวางในรูปแบบนี้นะฮะเป็นอะไรที่ noob มากๆเลยนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่วางในขนาด 4x4 นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยจะวางยื่นออกมาอีกนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ก่อนเราไปเล่นกันสำหรับที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดติดตามช่องเราได้แล้วรับข่าวสารมาใหม่กันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอย่างแรกเลยนะครับภายในกล่องนี้นะฮะคือ AirDrop ทั้งหมดนะฮะที่เรามีณตอนนี้กันนั่นเองนะฮะจะเป็นหินนะฮะแล้วก็ไม้นะฮะทรายนะฮะแล้วก็มี sugar นะฮะแล้วก็มีต้นกระบองเพชรด้วยนั่นเองนะครับหลักการมันง่ายๆเลยครับทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยต้องมีหลักดินสักหน่อยนึงนะฮะหรือว่าบล็อกอะไรก็ได้นะครับพอเวลาเราวางขึ้นมาปุ๊บมันจะวางขึ้นเป็นแนวตรงในรูปแบบนี้ถูกต้องไหมฮะแต่ก็ระวัง stone ฮะทุกคนโอ้ Oh my goodness bro <laughs> นี่มันคืออะไรทุกคนจริงๆแล้วมันต้องวางเป็นแนวตรงขึ้นไปไงทุกคนแต่ว่ารอบนี้นะทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่ามันไม่ได้วางอยู่ในภายในบล็อกของมันนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะคือความพิเศษของคลิปวิดีโอนี้กันนั่นเองและเราเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปได้ด้วย เป็นไงเป็นไงเป็นไง เน่เราต่อขึ้นไปด้านบนป่ะคุณผู้ชมโอ้ต่อขึ้นไปด้านบนไม่ได้นะฮะแต่ว่าเราต่อเป็นแนวตรงได้นะฮะแล้วก็ต่อลงมาได้นะฮะซึ่งแน่นอนครับทุกอย่างเนี่ยมันจะผิดหลักฟิสิกส์ภายในเกม Minecraft ทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะปกติแล้วมันคือยังไงมันต้องวางแบบตรงๆใช่ไหมแต่ว่านี้คือมันไม่ตรงไงน้องๆโอ้โหมันวางเป็นเสี้ยวในรูปแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะแต่ผมจะทำให้อีกหนึ่งอันละกันนะฮะเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เห็นนะฮะว่ามันมีความแตกต่างมากเลยนั่นเองนะฮะอย่างเช่นผมวางไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ stone วาง1 2นะฮะ3แล้วก็4วางไม่เต็มบล็อกในรูปแบบนี้นะฮะโคตรงงคุณผู้ชม <laughs> นี่มันคืออะไรนะฮะงงกันไปอีกโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เนี่ยแหละครับผู้ชมคือความพิเศษของมันนะฮะซึ่งภายในกล่อง chest ของเรานะครับทุกคนมันไม่ได้มีในส่วนของ stone เท่านั้นแต่ว่ามีในส่วนของไม้ด้วยนะฮะซึ่งไม้เนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะฮะแล้วก็มีทรายนะฮะแล้วก็มี sugar แล้วก็ต้นกระบองเพชรแต่ว่าไม้เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันทำในรูปแบบไหนนะฮะแต่ตาม standard เดิมนะฮะไม้ก็ต้องแต่งตั้งตรงในรูปแบบนี้ถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาทำภายในวันนี้นะฮะผมคิดว่านะทุกคนมันน่าจะเป็นฐานหลักนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยสามารถวาง stone นะฮะหรือว่าวางทรายได้เลยนั่นเองเอาเป็นแถวๆนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโดยที่ผมเนี่ยจะทำการวาง stone ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ลองวางไม้ดูนะฮะดูดิคุณผู้ชมวางได้ไหม มันผสมรวมร่างกันว่ะน้องๆ <laughs> โคตรงงเลยนะฮะนี่เอ้ยนี่ทับไม่ได้ผมผู้ชมแหมน่าเสียใจแท้นะฮะและแต่เราเอา stone ทับตรงนี้ได้ปะคุณผู้ชม <laughs> stone ทับตรงนี้ก็ไม่ได้นะฮะเรียกไงว่าไอ้พวกไม้พวกนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นเหมือนกับฐานมันนะครับทุกคนแล้วพอเวลาเราวาง stone ไปนะฮะมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้อะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะซึ่งไม้เนี่ยเรามีเยอะมากๆนะฮะแต่ว่าไม่ต้องไปสนใจมันดีกว่าฮะคุณผู้ชมไฮไลท์ของมันเนี่ยส่วนมากจะอยู่แค่3อย่างนี้เท่านั้นนะฮะก็คือ stone นะครับทรายนะฮะแล้วก็พวกวัตถุดิบ2อย่างนี้กันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูในเรื่องของทรายกันบ้างดีกว่านะครับทุกคน ในเรื่องของทรายนะครับอันนี้เนี่ยไม่ใช่ทรายธรรมดานะครับทุกคนแต่ว่าเป็นทรายที่ไร้แรงโน้มถ่วงนั่นเองปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำการวางทรายภายในเกม minecraft เนี่ยคือมันก็ต้องวางลงไปที่พื้นถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมอันนี้คือทราย standard นะเวลาเราวางไปปุ๊บนะฮะบล็อกมันก็อยู่ที่พื้นถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้นะฮะมันไม่ใช่ทรายธรรมดานะฮะเพราะเวลาเราวางไปปุ๊บนะฮะโอ้ ทรายลอยขึ้นไปด้านบนครับน้องๆซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่งงมากๆนะฮะถ้าเกิดไม่มีอะไรกันล่ะทุกคนนี่อารมณ์ของมันเนี่ยมันจะเหมือนกับ firework เลยฮะคุณผู้ชมมันจะลอยขึ้นไปในรูปแบบนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับทุกคนมันก็จะตกลงมานั่นเองนะฮะซึ่งคำถามเลยก็คือทำไปเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่เป็นว่ามันจะตกลงมานะฮะแต่เพียงแค่ใช้เวลานิดนึง มาแล้วโอ้โห เพียงแค่นี้เองนะฮะแล้วก็เราวางใหม่นะฮะมันก็จะลอยกลับขึ้นไปใหม่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะแต่จุด peak มันเนี่ยมันไม่อยู่ที่ว่าทรายเนี่ยมันลอยขึ้นไปด้านบนนะครับน้องๆจุด peak เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เว้ยคุณผู้ชมพอเวลาคุณผู้ชมวางทรายขึ้นไปปุ๊บใช่ไหมฮะคุณผู้ชมนะฮะสามารถปลูกต้นกระบองเพชรนะฮะหรือว่าซูก้าแบบ upside down ได้ด้วยโอ้โห คือปกติแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำการปลูกได้ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็น mod ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถทำในรูปแบบนี้ได้นะฮะเหตุผลหนึ่งเลยก็คือผมคิดว่านะทุกคนมันจะเอาไว้ทำการปลูกนะฮะเพื่อทำการประหยัดพื้นที่นั่นเองนะฮะและถามว่าที่พื้นปลูกได้ไหมที่พื้นเนี่ยก็สามารถทำการปลูกได้ตาม standard ทั่วไปเลยนั่นเองนะแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดเราใช้ step นี้นะฮะเราก็สามารถทำการปลูกสิ่งเหล่านี้นะฮะในรูปแบบของ upside down ได้เลยนั่นเองนะฮะเป็นไงคุณผู้ชม และทรายเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด2แบบด้วยกันนะฮะมีทราย standard นะฮะก็มีทรายสีส้มด้วยนั่นเองผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทำออกมาเพื่ออะไรนะแต่ว่าช่างมันนะคุณผู้ชม <laughs> ในเมื่อมันทำออกมานะฮะเราก็ใช้งานมันไปนะฮะก็ดีนะทุกคนทำไปเล่นไปนะฮะโอเคก็ถือว่าเป็นอะไรที่เก๋กูดมากๆเลยนะฮะโอ้ยซูก้ากับต้นกระบองเพชรนี่ถือว่าโตไวมากๆเลยนะฮะหลักๆของ mod ตัวแรกเราเนี่ยก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู mod ตัวที่2ของเรากันเลยดีกว่า ต่อมาคือ mod ตัวที่ 2 ครับทุกคน ซึ่ง mod ตัวนี้นะฮะมันเกี่ยวกับกล่อง chest กันนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับทุกคนว่าภายใน Minecraft นะฮะมีกล่อง chest อยู่ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะฮะก็คือกล่องธรรมดาแล้วก็กล่อง Ender ถูกต้องไหมครับ วันนี้นะฮะผมทำการดึงมาทั้งหมด 2 อันเลยนะฮะอันนี้นะครับคือกล่อง chest standard นะฮะซึ่งกล่อง chest standard เนี่ยเราสามารถทำการ collab มันได้มากสุดแค่ 2 กล่องเท่านั้นนะครับพอขึ้นกล่องที่ 3ปุ๊บนะฮะมันจะทำการขึ้นกล่องใหม่เลยนั่นเองนะฮะแต่ว่ารอบนี้นะฮะทุกคนเราจะทำให้มันเนี่ยสามารถ collab ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองอ๋องง งงอะดิทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะฮะนี่จะเป็น standard ในรูปแบบนี้นะฮะถ้าเกิดขึ้นมาด้านบนนะฮะก็จะแยกขึ้นมาในรูปแบบนี้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่กด shift เนี่ยมันก็จะทำการเปิดกล่องนั่นเองนะฮะเอ้ยอันนี้ได้เฉยเลยว่ะคุณผู้ชม <laughs> อ๋อมันต้องวางคู่กันแบบนี้ รอบนี้เราทำการแยกไปนะฮะแน่นอนครับคุณผู้ชมว่ากล่อง Ender ก็คล้ายๆกันเลยนะฮะแต่ว่ากล่อง Ender เนี่ยเราไม่สามารถทำการ collab กันได้นะฮะคือมันจะทำการแยกไว้แค่กล่องเดียวเท่านั้นนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการวางในรูปแบบนี้นะฮะต่อมานะฮะอันนี้เป็นกล่องที่เราทำการลง mod ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งผมขอบอกได้คำเลยผมว่าเป็นการ collab ที่ใหญ่มากๆเลยโดยที่เรานะครับจะเริ่มแต่กล่อง chest เริ่มต้นก่อนละกันนะฮะเวลาเราวางไปนะฮะก็จะเป็น2คู่ในรูปแบบนี้ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมพอเราวางคู่ที่3ปุ๊บเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยทำไมเหมือนกับว่าคู่ที่3นี่โอ้คู่ที่4ก็มาคุณผู้ชม <laughs> อันนี้เนี่ยจะทำการแยกทั้งหมด2กลุ่มใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะไม่ทำการแยกเลยคุณผู้ชมมันจะทำการประติดประต่อกันในรูปแบบนี้นะฮะเราสามารถเอียงมาด้านหลังได้นะฮะวนไปทางโค้งในรูปแบบนี้ก็ได้นะฮะประจบกันในรูปแบบนี้ก็ได้ <laughs> What is that โอ้โห collab กัน3กล่องใหญ่บึ้มๆเลยนะฮะแล้วเราก็สามารถทำการต่อขึ้นมาด้านบนได้ด้วยนะครับน้องๆ <laughs> Oh my god Holy shit นี่มันอะไรกันครับเนี่ยผมบอกแล้วทุกคนว่าเกม minecraft นี่เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะฮะอารมณ์เหมือนผมกำลังทำกล่อง chest ใหญ่เลยอะไรประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนเฮ้ยทุกคนลองดูดิฮะเอ้ยมันโคตรใช่อ่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยแล้วต่อในรูปแบบนี้นะฮะโอ้ทำเป็นบันไดมาในรูปแบบนี้นะฮะเรียกง่ายว่ากล่อง chest พวกนี้น่ะเหมือนกับ1บล็อกเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ตามปกติทั่วไปเลยนะฮะกล่อง Ender นะครับก็เหมือนกันเลยนะฮะจะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะฮะเป็นบันไดนะฮะใครที่แบบเคยเล่น Bed Wars มานะฮะผมบอกได้เลยผมว่าคุณผู้ชมสามารถทำการ fast bridge ได้เลยนะฮะเพียงแค่ใช้กล่อง Ender เท่านั้นนะอย่างใช่อ่ะทุกคน <laughs> โคตรใช่อ่ะ <laughs> โอ้โหนี่มันโอ้สุดยอด fast bridge เลย <laughs> โอ้ยเกือบไปแล้วคุณผู้ชมเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมคือความสามารถของมันนะฮะสำหรับเจ้า mod ตัวนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะจะยัดไว้กล่องไหนก็ได้นะฮะไม่มีปัญหาเลยนะฮะหรือว่าเราจะทำการรวมกันในรูปแบบนี้นะฮะเราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน นี่คือ mod ตัวที่2นะฮะแล้วความสนุกของมันเนี่ยก็จบลงเพียงแค่นี้นั่นเองนะฮะและนี่ก็คือ2 mod นะฮะคุณผู้ชมที่เราเนี่ยเอามารีวิวกันนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถทำได้ภายในเกม Minecraft กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตาม Instagram ของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย